สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีเซ็ตเครื่องหรือคืนค่าโรงงานของ Xiaomi ตัวนี้จะเป็น Note 14 นะครับ 4G ในการเข้าครับเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ ถ้าท่านใดได้ทำการใส่ Google ไว้แล้วนะครับ ให้ทำการ ลงชื่อออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม ครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอคืนค่าโรงงานนะครับ เราก็ทำการคลิกที่ค่าคืนค่าโรงงานนะครับ ก็สำรองข้อมูล ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นทำการลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วกดคืนค่าโรงงานนะครับ กดถัดไป หรือรอจนกว่า มันจะไปนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ แล้วก็ตกลงครับ ต้องรอนะครับตรงนี้เพราะว่า เผื่อเรากดผิดนะครับ มันก็เลยให้ตัดสินใจนะครับ เรียบร้อยแล้วกดตกลงได้นะครับ เครื่องก็จะคืนค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ เรามาดูกันว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ รุ่นนี้ ครับเมื่อขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราทำการกดลูกศรผ่านไปนะครับ แล้วก็เลือกภาษาที่ท่านต้องการนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เลือกภาษาไทย จากนั้นครับติ๊ก พออ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดถัดไปเหมือนเดิม ตรงนี้เราจะกดข้ามก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าไปใน มือถือ Android ก่อนนะครับ ตรงนี้ข้ามขั้นตอนนะครับ ตัว Wi-Fi นี่ข้ามไม่ได้นะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ เมื่อเจอ Wi-Fi ที่ต้องการแล้วก็ทำการเชื่อมต่อครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้จะรับ 5G ได้ด้วยนะครับ 2G 5G ได้หมด อันนี้เราจะลองต่อ 2G ดูก่อนนะครับ ถ้าเรา ไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็น 5G ได้ครับ จากนั้นกดผ่านนะครับ กดถัดไป ครับ ตรงนี้เรายังไม่ใส่อีเมลนะครับ ก็กดข้ามนะครับ กดข้ามไปเลย นี่เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดยอมรับ นี่กดข้ามก่อนครับ ถ้าใครต้องการจะใส่ก็กดได้เลยนะครับ นี่กดตกลงครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ หรือว่าถ้าท่านต้องการจะเลือก ตัวล่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ค่าเริ่มต้นจะใช้งานง่าย อันนี้ล็อกหน้าจอจะกดข้ามก่อนนะครับ อันนี้เลือกเป็นคลาสสิก อันนี้แอปที่จะต้องติดตั้งนะครับ เราจะยังไม่ติดตั้ง อะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวเครื่องแนะนำให้มาติดตั้งนะครับ ตัวนี้ ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ทำการ ติดตั้งนะครับ ตรงนี้มันยกเลิกไม่ได้นะครับ มันมากับเครื่อง ก็เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีการรีเซ็ตเครื่องหรือตั้งค่าคืนค่าโรงงานของ Xiaomi Note 14 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 4G นะครับ วิธีการก็เหมือนกันนะครับ พวก 5G หรือว่าตัวโปรนะครับ ก็ใช้เวลาไม่เกิน 8 นาทีครับ